งามงาม งามงาม เนี่ยจ้ะ สวัสดีจ้าทุกคนมาจ้ะ มารดน้ำผักเดี๋ยวจะให้ดูผักในบ้านอุโมงค์ร้อนมากในนี้เพื่อนๆร้อนร้อนนะ อันนี้จอยก็ใส่เสื้อทำงานจ้ะที่ทำงานเก่าจอยจะไม่ทิ้งจอยเลยเอามาใส่เป็นที่ไปเป็นเสื้อทำงาน วนยังกับลิงอีกอะ <laughs> น่าจะ ก็จะขุดดินก็ไม่ได้ขุดหรอกจ้ะเพราะว่าดินแข็งมากเลย แข็งยังกับแบบ แข็งสุดๆอะเพื่อนๆ นะจ๊ะก็จะปลูกประมาณนี้แหละ ถ้าพวกผักที่สั่งออเดอร์เข้ามาก็จะเอามารวมกันในนี้แล้วจะรวมมิตรคือไม่ทำอะไรให้มันสวยงามจ้ะ ไม่ไม่มีเวลาที่มาจะทำให้สวยงามแต่ก็จะเอามาลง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 ในเนี้ย เช่นพวกมะระจ้ะจอยก็สั่ง จอยไม่เพาะเองปีนี้จอยขี้เกียจมาก นะจอยจอยก็สั่งก้ามะระ มะระจีน ก้ากะเพราก้ามะเขือจ้ะ ไอ้ผักบางส่วนที่จอยก้าอยู่ในบ้านก็ แตงกวา แล้วก็มะเขือเทศนะ นั่นแหละ ในนี้ก็เป็นอย่างนี้แล้วจ้ะ แต่ร้อนมาก ร้อนวันนี้รู้สึกแบบ ร้อนจริงๆเนี่ยต้นไอ้นี้ที่ย่าให้มา มัน สามารถไอ้นี่จ้ะเพื่อนๆเกี่ยวกับเพลี้ยจ้ะนะ มันจะพวกเพลี้ยมันชอบไปเกาะตรงนี้แหละ มันจะจะจะไม่มาเกาะต้นผักเรามากมายนะ มันจะเกาะอยู่กับต้นเนี้ย ไม่รู้มันต้นชื่อต้นอะไรเอามาจากในป่าบ้านย่าจ้ะย่าให้เอามาเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆนะพอช่วงหน้าเพลี้ยตัวเขียวๆเพลี้ยกระโดดเพลี้ยเขียวอ่ะมันก็จะมาเกาะต้นนี้แหละจ้ะ ต้นผักแพรวจอยก็ตายจ้ะไม่รอดนะ ไม่รอดนะ ไม่เป็นไรจ้ะจอยก็ไม่ค่อยได้กินผักแพรวเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยได้กินกำลังงอกผักสลัดแก้ว ผักสลัดหอมจ้ะโทษทีผักสลัดหอม คะน้าจ้ะ หวานหนาๆไว้อย่างนี้จ้ะ เพราะว่าไอ้ตัวทาสมากินไงเพื่อนๆแต่ว่าต้นสวยอยู่จ้ะในเนี้ย ส่วนหอมก็ กำลังงอกจ้ะเนี่ยแทงหน่ออยู่เนี่ย นี่จ้ะพวกผักสลัดพวกต้นหอม นงคะน้าจ้ะ เพราะว่าในบ้านอุโมงค์นี่บ้านพลาสติกอุโมงค์นี่มันร้อนไงเพื่อนๆนะ ผักถาดผักกาด หอมบ้านเรา อันนี้ก็ ต้นคะน้า แล้วก็อันนี้ก็ต้นไอ้นี่จ้ะกวางตุ้งจ้ะนะ ปนกันนะ จอยจะปลูกแบบปนๆกันอย่างเงี้ยจ้ะ ไม่เน้นความสวยงามนะเพื่อนๆนะเน้นให้ว่ามันได้กินนะจ้ะ ถ้าปลูกน้อยอ่ะตัวทากมันก็จะมากินนี่อย่างเงี้ย เนี่ยทากจ้ะ ต้องฆ่ามันปนกันไปเถอะจ้ะไม่เป็นอะไร กินจุ้ยชาย ต้นกล้วย แทงหน่อหลายหน่ออยู่จ้ะ เอาไว้ใช้ใบจ้ะไม่เคยได้กินลูกจ้ะนะ กล้วยที่อังกฤษไม่ปลูกมาไม่เคยได้กินลูกจ้ะ หนาวก่อน ช่วงฤดูร้อนมันไม่ยาวนานเหมือนบ้านเราจ้ะนะ นี่ผักสลัดจ้ะ กำลังงาม ถ้ามันรอดจากพวกไอ้ตัวสลุกตัวทาสนะเพื่อนๆนะ ไม่ค่อยกินผักแพรวไม่เป็นไรจ้ะ นั่นแหละอู้ร้อน ออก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  เนี่ยก็อบซาวน่าเลยเพื่อน จอยก็มา จัดแต่งตรงนั้นนิดหน่อยจ้ะ แต่งไอ้ลาว ลาวไอ้ ราสเบอร์รี่จ้ะแล้วก็เอาไอ้ที่ว่า ตะข่ายเขียวๆเนี่ยเอา มะระที่ว่ามันตายมันแห้งคาออกจ้ะ นะ ไป ดอกไม้ก็เริ่มงาม พาดู จอยก็จัดเรียงอย่างนี้จ้ะ รูบาบ ถากหญ้านิดหน่อยจ้ะ อืม จะได้กินเยอะจ้ะกำลังออกดอกเยอะเยอะมา นี่ดอกทั้งนั้นจ้ะ ต้นเล็กๆแต่ว่าได้กินเยอะนะเพื่อนๆมีหนึ่งต้นสองต้น นะจ๊ะ แล้วก็อีกต้นนั้นก็สีน้ำตาลนะต้นบลูเบอรี่จ้ะอันนี้ ต้นรูบาบจ้ะ รูบาบ ก็กินได้แล้วจ้ะ ดู ก้านเขาบวบอย่างเงี้ยน้องตัวจะเด็ดดอกทิ้งค่ะ นี่ดอกมัน ต้องเด็ดทิ้ง มัน ไอ้นี่ ไม่ต้องการดอกแล้วนะลำมันกับเพื่อนๆก้านมันอะ เห็นไหม ตัวเก็บไปบ้านหน่อยนะ เก็บไปให้น้องแอนทำขนม เนี่ยจ้ะก้านรูบาบ ไปทำรูบาบคอมโบกจ้ะ นี่ นี่ เก็บไปนี่ ใบกินไม่ได้นะเพื่อนๆนะ ใบอันตรายจ้ะ กินไม่ได้กินแต่ก้านเขา นี่ น้องแอนชอบ ทำรูบาบคอมโบกจ้ะ ก้านเป็นอย่างเงี้ยจ้ะ แดงเนี่ยพันธุ์สีแดงแต่มันจะมีพันธุ์สีขาว นี่นี่พันธุ์สีขาวจ้ะ นี่พันธุ์ก้านสีขาว แล้วก็จะมีก้านสีแดง อย่างเงี้ย บาบจะจะมีอยู่สองกอจ้ะ อันนี้ด้วยจ้ะอันนี้ก็พันธุ์สีแดงจ้ะเพื่อนๆเนี่ย เอาออกไป หัก จับนั่นไม่ได้กิ่งมันไอ้นี่จ้ะ กิ่งมันอ่อนนี่อย่างเงี้ยกำลังกินจ้ะ เมื่อก่อนฝั่งนี้จอยจะปลูกฟักทองเพื่อนๆ ปีนี้คงยังเอาแน่เอานอนไม่ได้จ้ะนะ อันนี้สวนติดกันเขาเริ่มมาทำแล้วจ้ะ เขามาทำละ เขาก็มาพรวนดิน ขุดดินขึ้นอย่างนั้นจ้ะ ใส่ซื้อผ้ามาปูมั้งนะ นี่จ้ะประมาณเนี้ย นี่จ้ะ นี่ก็สวนของจอย ทำวันละนิดวันละหน่อยจ้ะ อันนี้ก็ พาไปดูแล้วจ้ะ นะกูดเบอรี่ อันนี้ก็เศษจอยก็ขนเศษหญ้าเศษ ไม้ มาทิ้งไว้ในนี้จะให้เป็นปุ๋ยจ้ะ ส่วนใหญ่จอยไม่ค่อยให้แฟนมายุ่งในสวนนะเพื่อนๆนะจอยจะทำคนเดียวจ้ะ ดอกทิวลิปจ้ะ สีเหลืองสีส้ม นกพิราบมันออกมาหากินเห็นไหม อย่างนั้นอ่ะ นี่ตะข่ายเพิ่งแกะออก ดินมันแข็งเลยเพื่อนๆแข็ง นี่ ดอกไม้จอยเดี๋ยวก็ออกดอกจ้ะ ดอกสวยจ้ะพวกเนี้ย จ้ะ อันนี้มันหลงเหลือมาจากปีที่แล้วจ้ะ Rainbow Shark จ้ะ นี่ แล้วจอยก็มีอยู่ใน ในนี่ด้วยจ้ะ ในอะไรนะ ใน greenhouse ด้วย ขุดไม่ได้ไงดูดิ แข็ง ก็จะรดน้ำไอ้ท่อต่อน้ำอ่ะ ใครก็ไม่รู้เอาออก ตรงนั้น ตรงที่ว่าต่อน้ำใช้อะจ้ะ มีคนเข้ามาใช้ไงพวกเนี้ย เขามาทำกัน ใช้แล้วก็ไม่เอาไว้คืนหายไปไหนไม่รู้จอยเลยไม่ได้ต่อสายยางรถวันนี้ กุ้ยช่ายจ้ะ ดินมันแข็ง ปลูกใส่กระถางมันจะงามอยู่ แต่ไม่เป็นไรหรอก นี่จ้ะ ต้นขึ้นช่าย อันนี้ก็ดินที่ว่าจอยพยายามจะทำแต่มันมันแข็งไงเพื่อนๆ แข็ง โตขึ้นนิดนึงแล้วจ้ะเนี่ย แกนๆอย่างเงี้ย จ้ะ ต้น Rainbow Shark ไปด้วย นี่ต้น Rainbow Shark จ้ะ แล้วก็ผักชี จอยก็จะปลูกมะเขือในนี้ด้วยจ้ะนะ ปลูกมะเขือใส่กระถางไว้ใน greenhouse งามเลยเพื่อนๆเอ้ย ตัวรอรออีกแป๊บนึงก็จะขึ้นพรวดพราดพรึบเลยจ้ะ สะระแหน่สะระแหน่พันก้านแดงจ้ะ นี่ ก้านแดงพันก้านแดง งามเนาะ นี่จ้ะ เนี่ย ก้านแดงจ้ะ งามงาม งามงาม เนี่ยจ้ะ ผักมันก็ทำให้เราชื่นใจนะเพื่อนๆนะมองเห็นแล้วชื่นตาชื่นใจจิตใจแบบ สดชื่นนะจ๊ะ เห็นผักเห็นอะไรอย่างเงี้ย เห็นผักเห็นอะไรมันก็ทำให้เราสดชื่นไงเพื่อนๆนะ ก็จอยก็ มาแป๊บนึงเดี๋ยวจอยก็จะกลับบ้านแล้วจ้ะ โอเคยังไงจอยก็ฝากคลิปนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะเด้อฝากกดไลค์กดแชร์และกดเป็นกำลังใจให้จอยด้วยจ้าขอบคุณค่ะทุกคนบาย